ให้ทุกคนทายว่าวันนี้เด็กชายออสการ์กินอะไร
เชื่อว่าหลาย
คนทายไม่ถูก
ไม่ถูกแต่หวย
เส้นพันรอบตัวซะขนาดนี้วันนี้เด็กชายออสการ์ไม่ได้มากินอาหารโชว์คนเรียกร้องว่าไม่เห็นป๊าป๊ามังคุดทำอาหารนานแล้วจริงก็คือเขาทำอาหารทุกวันค่ะไม่ชอบออกกล้องก็เลยไม่ได้ถ่ายยินดีต้อนรับสู่ครัวอนาถา
แต่ หลาย ความ แต่ ยิน
by เชฟมังคุดหลายคนอยากรู้ว่าทำไมชื่อครัวอนาถา
หลาย หมาย
ถึงอนาถาความอร่อยค่ะมีถั่วป่นที่เอามาสับเอง
เมื่อกี้
ตอนนี้มีกุ้งเมนูอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากผัดผักบุ้งไม่ใช่ไม่ผัดผักบุ้งมันคำคล้องจองไงบุ้งกุ้ง
จะเป็น ใช่
เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือผัดไทยคำว่าเราไม่ได้สิเพราะว่าเขาทำอยู่คนเดียวอ่ะพร้อมแล้วไปเริ่มอย่างแรกที่ต้องเตรียมก็คือเอาถั่วลิสงมาสับเองค่ะ
ใช้ อย่าง
เพราะว่ามันไม่มีขายเนาะที่เนี่ย แล้วก็เอากุ้งไปผัดในน้ำมันว่านี่ไม่ใช่กุ้งฝอยนะ
สาบาน
คือกุ้งกุ้งจริงๆแล้วก็พักไว้ก่อน
เสร็จ
แล้วนี่ให้ดูความจิ๋วของกุ้งเท่านิ้วโป้งดิฉันค่ะด้วยผักมากมายหลายชนิดกะหล่ำปีแครอทหอมหัวใหญ่กินแล้วรู้สึกบูดมันคือสูตรของทางร้านใหญ่บอกว่าคงเลงคงเลงธรรมดามันดู
ตาม ถ้า เชฟ
basic เกินไป นี่เป็นไงล่ะโชว์ step โชว์ step ควงกระทะไปเลยจ้าจ้าไปแล้วจ้าไปกองอยู่พื้นแล้วเบาๆเดี๋ยวไม่ได้กินนั้นก็ตามด้วยต้นหอมซอยใครอยากกินผัดไทยแบบถูกสะอาดอร่อย
ไป เบาๆ จาก ถ้าใคร
เดินไปอีกหน่อยนะจ๊ะ ไม่ใช่ร้านนี้เชฟใส่เร็วมากดิฉันตามภาคไม่ทันกระเทียมค่ะ
นี้
แล้วก็ผักชีสูตรใดเนาะแล้วก็ตามด้วยเส้นที่ติดกันมายิงตึงยางมากเส้นมันติดกันอย่างนั้นล่ะเส้นที่ใช้ในวันนี้คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามจริงก็คือเส้นจันทร์แบบแห้งของดิฉันก็มีแต่เขาไม่ยอมใช้และนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเส้นติดกันที่ถูกต้องของเชฟใหญ่ระดับโลกหน้าไม่ใช่โลกนี้ด้วยซอสผัดไทยที่ทำเองทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
ผัดไทย แล้ว ทำไม เส้น ความ และ โลก ตาม
นอนดู YouTube อยู่ดีๆ ตอน4 ทุ่มก็ลุกขึ้นมาทำซอสผัดไทยความหวังดีเนาะเออ
ด้วย
เราก็บอกว่าเนี่ยซอสผัดไทยฉันก็มีนะในตู้เย็น ฉันซื้อมาจากร้านไทยกี้เธอไม่เข้าใจเวลาทำอาหารเนี่ยเราจะต้องพึ่งพาเครื่องปรุงสำเร็จรูปให้ได้น้อยที่สุด
ปุก
ตอนนี้ดิฉันกลัวเขาไปซื้อเครื่องมาทำเส้นผัดไทยมากเลยค่ะทุกคน เป็นคนที่หลงรักในการทำอาหารมาก
มาก
ยิ่งกว่าลูกกับเมียไม่เน้นรสชาตินะเน้นได้ทำแล้วก็ทำให้เป็นหลุมๆตรงกลางตามด้วยไข่ไทยสูตรนี้เป็นสูตรโบราณเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนสงสัยเส้นเยอะเกินไปหรือยังไงทำไมไข่ไม่สุกสักทีเตาไฟไม่ถึง
แต่ เสร็จ ผัด คิด แต่ หรือ
ไม่ว่ารสชาติจะออกมายังไงเราจะโทษกระทะไว้ก่อนทันใดนั้นเชฟใหญ่ก็หันมาถามดิฉันว่าปุกกี้เราคนเลยไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วคนไปเลยค่ะเผื่อมันจะสุกเร็วขึ้นคนคือชอบทำอาหารมาก
ทัน ไหน อีก
แต่ทำไม่ค่อยเป็นคนก็ทำไม่เป็นและไม่ชอบทำอาหารเลยแกนร้านนี้โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อคิดว่าไข่สุกดีแล้วก็ตามด้วยกุ้งจิ๋วที่เล็กที่สุดในโลกคงเลงให้เข้ากัน
อีก สโล เมื่อ คงเลง
2 3 4 5 6 7 ทีที่แล้วก็สาดผักชีลงไปคำว่าสาดเพราะว่าเยอะมากสาบานว่านี่ผัดไทยนะไม่ใช่ลาบที่เคยกินผัดไทยมาตั้งแต่เด็กแบบดิฉันถึงกับอ้าปากค้างจะไปแสดงความคิดเห็นเยอะก็ไม่ได้ไงเพราะว่าตัวเองก็ทำไม่เป็น
ได้ ใช่ สา คน แต่ หลาย
ท่านอาจจะเคยกินผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลกวันนี้ดิฉันจะได้กินผัดไทยที่ใช้เวลาคนนานที่สุดในโลกจากที่สาดผักชีลงไปก็คนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเวลาอันสมควรแล้วเชิญน้องผัดไทยออกจากกระทะได้โรยด้วยถั่วลิสงที่บดเองมะนาวนิดหน่อยอร่อยแน่
แต่ หลัง ถึง โรย บีบ
เอาตรงๆนะ คือยังไม่ได้ชิมแต่กลิ่นผักชีคือแรงมาก คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปฟอกไตทันทีน้ำตาลปี๊บเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกเค็มน้ำปลาเผ็ดพริกป่นไปปลายกลิ่นหอมจากกระทะไหม้แบบผัดแห้
หวาน ได้
งชาติกลมกล่อมลงตัวสุดๆ
รส หมาย
ถึงผัดไทยที่ประตูผีนะ ผัดไทยร้านนี้คือบ่ได้เลยว่ากินลาบ
นึก
โอ้โห มีแต่รสชาติผักชี
แต่ก็พอกินได้อยู่
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เราเจอกันใหม่เมนูหน้าเฮดัว